ผลอะไรทุกคนเนี่ย กินเลยแล้วกัน ลองดู ฮะ ผลเสือเหรอ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับคุณผู้ชมครับวันนี้ก็อยู่กับผม wine1133 เนื้อนะครับนะคุณผู้ชมครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับเกม King สังกะสีนะครับ ทุกคน ผมบอกเลยว่าเป็นการเล่นครั้งแรกของผมเลยนะครับ ทุกคนแต่เสียงอะไร เสียงดัง โบกเวกโวยวาย เฮ้ยทำไมมีน้องไก่ ผมบอกเลยว่าเป็นการเข้าเกมครั้งแรกของผมเลยนะทุกคนนะ มาดูกันสิว่าผมจะเล่นเป็นหรือเปล่านะครับ แต่มันก็ไม่น่าจะยากหรอกมั้ง น่าจะคล้ายๆ Blox Fruits นะ มาอันดับแรกเดี๋ยวผมสำรวจก่อน ตรงนี้มีคำว่าเมนู มี shop อ๋อ นี่ไอ้นี่น่าจะเป็นพวก game pass ต่างๆปะอ๋อ น่าจะใช่นะครับทุกคน stack อ๋อ อันนี้คือ stack ไอตัวนี้น่าจะเป็น กระเป๋า กระเป๋า ไม่ค่อยเข้าใจ setting อ๋อ อันนี้การตั้งค่าต่างๆนะครับ ชึบ ไอ้นี่น่าจะเป็นที่รับ quest นะ ประมาณนี้ อันนี้คืออะไรวะ ยังไม่เข้าใจเท่าไหร่นะทุกคน โอเค เดี๋ยวผมลองออกไปดูก่อน ว้าว <laughs> นี่น่าจะเป็นที่ขายผลปีศาจหรือเปล่าทุกคน ผมซื้อได้ปะเนี่ย มันมีอะไรผลแสง ผลอะไรวะเนี่ย ไม่รู้จักอ่ะ โอ้เขาทำอะไรกันอยู่ตรงเนี้ย ไอ้นี่เราอยู่ในผล control ใช่ปะ ผลโอเปโอเปใช่ปะอุ้ยมีผล phoenix ด้วย ไม่มีคนไทย เฮ้ยอะไรเนี่ย ทิ้งเต็มเลย ผลปีศาจเหรอ
ว้าว
เอ้า ผลอะไรทุกคน เฮ้ย ผมได้ผลปีศาจเต็มเลย <laughs> ผมไปขโมยของข้าเจ้ามา ไปแล้ว <laughs> ผลอะไรทุกคนเนี่ย กินเลยแล้วกัน ลองดู ฮะ ผลเสือเหรอ ใครอะ อยู่กันถามใครอะเฮ้ย ผมได้ผลลีโอพาร์ดทุกคน ไหน skill Z ดูดิ เฮ้ย ผมแปลงร่างได้ด้วยเฮ้ย ผลปีศาจผลเสือ FC FC มีคน FC ด้วย เขาพิมพ์กันตรงไหน ตรงนี้อ๋อ เล่นครั้งแรก ใครบอก KFC เล่นครั้งแรก อยากกินพอดี ไอ้นี่ผลอะไรเนี่ย drop ได้ปะอ่ะทิ้ง ทิ้งไม่ได้อุ้ยผมมีผลไม้เยอะเลย อันนี้ผลอะไรอ่ะเดี๋ยวค่อยกินก่อนดีกว่า ผมใช้ผลเสือไปก่อน โอเค เก็บได้ปะเฮ้ยผมเก็บได้ ผมเก็บใส่กระเป๋าได้ อันนี้ผลอะไรมะละกอปะเนี่ย เฮ้ย ใคร add มายังไม่ add ผมได้ผลอะไรเยอะแยะเลย เฮ้ย ผลมนุษย์ล่องหนหรือเปล่าเนี่ย ฮัลโหล เฮ้ย ดูดิ เฮ้ย เก็บไว้ก่อน เก็บไว้ก่อน ไอ้นี่ผลอะไรวะ เอาไว้เดี๋ยวผมศึกษาก่อนนะทุกคนนะคุณผู้ชมครับ ผมได้ผลปีศาจมาฟรีๆตั้ง5ผลนะครับทุกคน แต่ว่าผลที่ผมใช้อยู่ตอนนี้คือผลลีโอพาร์ดนะครับ เดี๋ยวผมลองใช้ผลเสือดูก่อนแล้วกัน โอเค มา แปลงร่าง นี่ เสือโสกัง <laughs> รับ quest ไปรับ quest รับ quest ก่อนใช่ที่รับ quest ไหม ตรงไหนอะตรงนี้อ๋อที่ตรงนี้รับ quest โอเค มา เข้าให้ค่ายพวกนี้4ตัว ไหน นี่แหละ นี่แหละนี่แหละตีเบาจังเว้ย ยูแซบ เอาไม่ได้ skill Z ไม่ได้เดี๋ยวนะเดี๋ยวเปลี่ยนภาษาก่อนโอเคมาดูกันผมจะตีได้ไหมตีไม่ได้เอ้าทำไมเอ้าเดี๋ยว ทำไมผมตีไม่ได้อ่ะ เตะ ทีละหนึ่งอ่ะ ตีก็มาดิครับเรียบร้อยมาดิมาดิมาดิ รู้จักเสือสูกังปะ นี่แน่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  ตอนนี้ผมจะใช้ skill ได้ทุกคนผมจะตาย ผมแปลงร่างกลับได้ไหมโอเค ไหนผมลองใช้หมัดดิ เอ้า skill Z ใช้ไม่ได้เหรอ อ้าวตาย เดี๋ยวนะหลอด mana อยู่ตรงไหนเนี่ยมาฟาร์มต่อ นี่แหละนี่แหละ โอ้ทีละหนึ่งวอตเอ้ยขึ้นเวลเร็วขึ้นเวลเร็วนี่ มา ตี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  ทำไมเราตีเบาจังทุกคน <laughs> ทีละหนึ่งเองเหรอ โอ้ ผมโดนเกลียนนะทุกคน ผมจะได้ฟาร์มปะเนี่ย ตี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  โอ้จบแล้ว มันสามารถฟาร์มด้วยกันได้เหรอทุกคน ได้ปะ ได้ใช่ไหม <laughs> ผลเสือสูกัง รับ quest โอเค เอา มันฟาร์มด้วยกันได้เหรอ ได้นะทุกคนมันฟาร์มด้วยกันได้ แต่ ไอ้แมกมามันปั่นผม มันกวนผมมันไม่ผมฟาร์มตอนเนี้ย นี่แค่เราตี โอเคเราได้ขอแค่เราได้ตี เราก็ได้เหมือนกันครับทุกคนไม่รู้แหละ นี่ขึ้นเลเวลแล้วครับทุกคน มันป่วนผมยังเลยทุกคน มันเพิ่มได้มันเพิ่มได้เฮ้ยนี่แน่มาเผื่อเราตีแรงขึ้นครับทุกคน ผมตีทีละหนึ่งเองเหรอ skill X ผมใช้ได้แล้ว เฮ้ย ตายเลยเหรอเมื่อกี้ตายเลยใช่ไหมทุกคน skill X ตายเลย อ๋อ skill X ทีเดียวคือตายเลยครับทุกคน แรงขนาดนั้นเหรอ X นี่แน่ขึ้นเลเวลแล้วครับทุกคน ตีตีตี damage กระจ้อยลอยจังวะ ผมอัพพลังผลปีศาจแล้วนะ ตีเฮ้ยมันลากตีทีละสองได้ แต่ผมรู้สึกว่าทำไม หมัดผมเบาจุงเบย อัพหมัดแล้วกันมาลองดูเฮ้ยตีอ๋อผมต้องอัพหมัดนะครับทุกคน ถึงผมจะใช้ผลปีศาจแต่ผมก็ต้องอัพหมัดนะครับเพราะว่ามันจะได้ตีแรงและต่อยแรงขึ้น skill X ตุ้มนี่เป็นไงครับทุกคนผมสามารถมารับ quest ตรงนี้ได้แล้วนะ เสือสูกัง skill X นี่แน่ไม่ตายนะครับแค่ครึ่งหลอดเตะไปแต่มันต่อยผมแรงมากเลยทุกคน นี่แน่นี่แน่ ตี โอเคครับโอ้โหเลเวลขึ้นรัวๆคิงสังกะสีนี่มีแจกโค้ดคูณ2ฟรีเหมือนบอกฟูดปะทุกคน
Okay.
ผมว่าเป็นหมัดเลยแล้วกันนะโอเคจะได้ตีแรงๆตีแรงขึ้นวะ อุ้ยผมต่อยทีละเท่าไหร่อ่ะ ไม่โดน ผมต่อยทีละเกียรติเหรอถ้าเอ็กน่าจะเป็นดัชนีเหล็กนี่ดัชนีเหล็กเป็นไงล่ะ นี่แน่ <laughs> นั่นเห็นไหมถ้าเพื่อนตีเราก็ได้รับ quest เหมือนกันนะครับ X นี่ มาดิครับมาดิครับเตะแล้วถอย skill เรียบร้อยครับทุกคน ตี King Legacy มันน่าจะช่วยกันฟาร์มได้นะครับ นี่ นี่แน่นี่แน่ต่อยต่อยโอเคตอนนี้ก็เลเวล25แล้วทุกคน กิ้วโอ้แรงขึ้นแล้วทุกคน นี่แน่ ถ้าผมเสร็จ quest นี้ผมน่าจะเลเวล30นะครับทุกคน มา เสร็จ quest นี้เดี๋ยวเราไป ตีบอสกัน จะเลเวล30แล้วตีตีมาดิครับมาดิครับ นี่แน่ตายหมดก็เถอะ โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมก็เลเวล30เป็นที่เรียบร้อยนะครับทุกคน อะไรวะ อะไรวะ ตอนนี้ผมจะมาทำการตีบอสสโมกนะครับทุกคนเลเวล20นี่แน่ นี่แน่ นี่แน่มาดิ แลกหมัดกันปะล่ะแลกหมัดกันปะล่ะ นี่เรียบร้อยครับทุกคนตอนนี้ผมก็เลเวล31แล้วทุกคนนะอ๋อตัวนี้เป็น quest ของบอสตัวเลเวล30นะครับทุกคน ไอ้นี่มันเลเวลเท่าไหร่เนี่ย นี่ไงมาแล้ว ปึ๊บตอนแรกผมรับ quest ผิดที่นะครับทุกคน เอ้ย ช่วยหน่อยเฮลมี ช่วยตีหน่อย ตาย ช่วยหน่อยเพื่อนลุมมันเพื่อน นี่แน่นี่แน่ โอเคครับทุกคนนี่โอ้โหเลเวลขึ้นเยอะเลยครับทุกคน ถ้างั้นผมขออัพเป็นอะไรดี อัพเป็นเลือดแล้วกัน เลือดสัก20แล้วก็ผลปีศาจสัก20นะครับทุกคนไอเหลี่ยม ไอเหลี่ยม มาแย่งบอสเหรอ skill C ใช้ได้ครับทุกคนเฮ้ยโอ้ skill C อะไรเป็นปืนอะไรปืนหมัดเหรอ นี่ดัชนีบาบิโก้ อุ้ยอุ้ยหลบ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  นี่นี่นี่ นี่ ก็มาดิครับ X ตุ้มจะแตกแล้วทุกคนตีธรรมดาน่าจะตายอยู่ โอ้เกือบตายเลือดเหลือ60ตุ้ม โอ้ฆ่าบอสตรงนี้ได้เลเวลเยอะเลยนะครับทุกคนคุณผู้ชมครับสำหรับ EP นี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับทุกคนเดี๋ยวผมขอไปศึกษาข้อมูลและหาข้อมูลก่อนนะครับว่าเล่นยังไงไปยังไงมายังไงนะผมแบบยังงงๆอยู่นะครับทุกคนโอเควันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนเดี๋ยวพบกันใหม่ใน EP หน้านะครับบ๊ายบายครับผม